สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องอารมณ์ปัจจุบัน หน้าที่ของเราจริงๆแล้วหลักสำคัญที่สุดเลยคือการให้ใจอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน อารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขึ้นขึ้นลงลงตามสรรพสิ่ง ที่เดินทางผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เราจะทำยังไงให้อารมณ์ของเราอยู่กับปัจจุบันได้ เพราะว่าจิตเป็นธาตุรู้ที่จะต้องรับรู้เรื่องราว ทั้งถูกและผิดทั้งชอบทั้งชังผลักไสต่างๆ แล้วใจของเราจะกลับเข้าสู่ภาวะปัจจุบันได้อย่างไร ที่ใช้คำว่ากลับเพราะว่าเรายังไม่ใช่เป็นผู้บรรลุธรรมขั้นสูง เรายังต้องมีการหวั่นไหวกับเรื่องราวที่เข้ามา และเราจะสามารถวกกลับเข้าสู่ปัจจุบันขณะได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมีสติที่จะอยู่กับปัจจุบัน และรู้ว่าแก่นแท้ของชีวิตเราคือการรักษาใจ ใจที่เป็นของเราจริงๆ อย่างอื่นเป็นเพียงเปลือกของชีวิตที่เราต้องอิงอาศัย แต่สิ่งที่เป็นของเราแท้ๆเลยก็คือใจ และใจที่ไปขึ้นลงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันเป็นธรรมชาติของใจที่ยังมีกิเลส ที่จะต้องเจ็บรู้สึกผิด รู้สึกถูก รู้สึกใช่ไม่ใช่ ดีไม่ดี เมื่อเรารู้ว่าใจของเราเป็นประธาน เป็นตัวที่จะเป็นของเราจริงๆ เพราะว่าใจเนี่ยถ้าเซและหวั่นไหวทุกอย่างก็จะเสียศูนย์ไปหมดเลย ถ้าเราเห็นประโยชน์คุณค่าตรงนี้จริงๆ ว่าหน้าที่ของเราคืออะไร เราก็จะรีบกระโดดกลับเข้ามาสู่ปัจจุบันในใจเรา เราต้องมาเรียนรู้เรื่องชีวิตที่เราเกิดมาโดยมีศีลกำกับใจ ใจเราจึงจะสงบได้ท่ามกลางปัญหา แต่ถ้าใจที่ไม่มีศีลก็จะไปยึดเกาะอยู่กับเสื้อผ้าแต่งตัวขนมความสุขความทุกข์คนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้น ไปยึดอยู่กับว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไรไปไหนดี แค่ไหนดีอย่างไรดี มันก็จะเป็นเรื่องราวที่แกว่งไกวไป แต่จิตใจที่มีศีลเนี่ยจะทำให้เรามีสติเพราะว่าเราต้องมีศีลเพราะว่าอะไร เพราะว่าชีวิตเราต้องอยู่กับกิเลสมนุษย์กับกิเลสเรา ถ้าเราไม่มีสติ อันเนื่องมาจากศีล เราก็จะแกว่งและไม่สามารถที่จะกลับเข้าสู่ปัจจุบันใจของเราได้เลย ใจปัจจุบันเนี่ยคือการประคอง ประคองใจ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่จำไว้ว่ามันคือความเคลื่อนไปของเหตุและผลที่เราไปยึด จริงอยู่เราต้องกำกับชีวิตของเราให้ดีที่สุดในเรื่องของการปิดประตูอบายความถูกความผิดความเหมาะความควร เราก็ทำตามหน้าที่อย่างดีที่สุด โดยที่ไม่ไปสร้างวิบาก วาจาหรือวิบากอะไรต่างๆให้กับใครต้องประหยัดวิบากที่สุดเลยนะ อย่าไปสร้างวิบากให้ใคร เพราะว่าวิบากเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สืบต่อกับพลังงานที่ดึงรั้งเราให้ไปซ้ายไปขวากับเรื่องราวต่างๆหวั่นไหวไปจากพลังงานที่เราไปตอบโต้หรือกระทบนั่นเอง เรากำกับการแสดงทุกอย่างให้ดีที่สุด ที่เหลือมันเป็นเรื่องนอก นอกที่สิ่งที่เราจะกำหนดหมายได้ เราจึงต้องวาง แก้ปัญหาแล้ววางทันที ฝึกวางบ่อยๆ ปัญหายิ่งเยอะเนี่ยฝึกวาง ฝึกทำใจบ่อยๆว่าเนี่ยอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราหรือเปล่า เราทำหน้าที่ต้องอย่างไร พอมีสติแค่ไหนอย่างไรที่จะจัดการสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วรีบวาง กลับเข้าสู่ปัจจุบันของใจเรา เพื่อประคับประคองหรือภาษาธรรมะเรียกว่าอนุรักขณาประทาน ไม่ใช่ว่าประธานคือใจเนี่ยแกว่งไกวไปกับทุกอย่างรอบตัวเลย จนหาความสงบในใจไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือความสงบ ความสงบเป็นรางวัลในขณะที่ร่างกายต้องประกอบกิจกรรมต่างๆทั้งวัน เราจะต้องมีช่วงเวลาแห่งรางวัลใจก็คือความสงบนั่นเอง การซื้อของหรือการเสพสิ่งเสพติดให้มาชดเชยความเครียดมันจะเป็นเพียงชั่วคราว แต่ใจที่มีความสงบเนี่ยมันจะอยู่กับปัจจุบันได้แล้วก็รู้สึกว่าเบาว่างจากความต้องการนะคะ วันนี้ก็หวังว่าเรื่องที่พูดทุกคนจะเข้าใจว่าเราต้องมีหน้าที่รักษาปัจจุบันใจของเราด้วยศีลมีสติคอยกำกับเรื่องราวในชีวิต และคิดเสมอว่าเรื่องราวในชีวิตเป็นเรื่องที่เราดูแลได้เพียงส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้ว เราต้องฝึกวางบ่อยๆ เพื่อให้ใจของเรากลับมาสู่อิสระอีกครั้ง ทุกครั้งทุกครั้งมันจะต้องเป็นอย่างนี้หมุนวนไปกับชีวิตตราบเรายังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องไปหวังว่าเราจะพ้นไปจากปัญหานะ ปัญหาคือสิ่งที่คู่กับชีวิตเรา และให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ